ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็สื่อมวลชน จังหวัดเพื่อที่จะขอมาแล้วก็จะมาพบท่าน ขณะนี้นะฮะทุกหน่วยงานนะฮะท่านนายกแพทองธารชินวัตร
การเกษตร ซึ่งเป็นเตาการเผาเศษวัสดุเป็นการ
สวยมากค่ะ ขอกดเยี่ยมให้กับ ทางผู้จัดงานเลยค่ะ
ท่านที่สองนะคะจะเป็นท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะท่าน ต้องมีผู้ช่วยเลยนะคะ ท่านที่สองออกไปแล้วนะคะเป็นของท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1นะหนุนนะคะจากโครงการจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยค่ะทุกท่านนะคะก็วันนี้พอทราบข่าวว่าท่านปลัดกระทรวงเกษตรจะมาเป็น
เอาแป้งเช็ดหน้าพี่ไอ้ยันมันคงไม่ทำอะไรเลยว่า อะไรมีรถไถไปก็ไปขับเล่น แล้วมีไอ้นี่แล้วยัน
ตอนนี้มี41ครับ
ท้องนะครับท้องนะ
วันนี้นะคะเราจะเชิญนะคะทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันนะคะเพื่อขึ้นรถไถนะคะ ไถกลบตอซังนะคะ4ท่านนะคะ